ประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่ 16 ปัญญาอบรมสมาธิ หลวงปู่มั่นแก้จิต3 วาระ อากาศดีนะโยม 80 ปี จะเข้าสู่แดนนิพพาน หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ศาสนธรรมท่านสอนไว้นั้น เพื่อให้เป็นแนวทางจนกระทั่งหลักธรรมทั้งหลายที่ท่านสอนไว้กลมกลืนเข้าสู่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับใจของเรา มีสันทิฏฐิโกเป็นเครื่องตัดสินแล้ว เอาละพึ่งตนได้เป็นลำดับลำดาเย็นไปเรื่อยๆตั้งแต่ขั้นสมาธิธรรมไปถึงปัญญาธรรมจนกระทั่งถึงวิมุตติธรรม ไม่มีอะไรที่จะไว้ใจยิ่งกว่าดวงใจที่บริสุทธิ์ ด้วยการฝึกฝนอบรมเต็มเหนี่ยวมาแล้วนี่เลย ในสามแดนโลกธาตุมีใจดวงนี้เท่านั้นเป็นที่ไว้ใจตนเองได้ มันเจ๋งไหมอุบายของกิเลสมันเหยียบย่ำอยู่บนหัวใจ แล้วก็ฉุดลากหัวใจหรือเหยียบย่ำหัวใจนั้นแลให้ไปเกิดที่นั่นที่นี่ ผลักไสหัวใจนั้นแลให้ไปเกิดในสถานที่ต่างๆลุ่มลุ่มดอนดอน หรือสูงสูงต่ำต่ำ แต่แล้วมันก็บอกว่าตายแล้วสูญนะ การที่เกิดในที่สูงสูงต่ำต่ำเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างก็เพราะอำนาจแห่งบาปแห่งบุญมันก็บอกว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนั่น ทั้งที่เกิดไม่หยุดไม่ถอยมันก็บอกว่าตายแล้วสูญเห็นไหมฟังสิ อุบายของกิเลสแหลมคมขนาดไหน ในชีวิตนี้งานทางโลกนี้ไม่มีงานไหน ที่จะหนักแน่น ยิ่งกว่างานชำระกิเลสนะลืมไม่ได้เพราะเป็นสัจธรรม ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานเหมือนกับว่านั่งเฝ้าน้ำตา เอาจิตสงบไม่ได้จิตมันคึกมันคะนองออกหน้าออกตาเหยียบหน้าผากเราอยู่ตลอดเวลาจะไม่เครียดไม่โกรธไม่แค้นยังไงมนุษย์เราเพราะเอามันไม่ได้ขนาดนั้น ก็เป็นทั้งที่เราออกปฏิบัตินี่ เวลากำลังของเราไม่เพียงพอมันเหยียบหัวเราต่อหน้าต่อตา เห็นอยู่นี่และก็เห็นมาแล้วนี่ยังไม่ลืมนะเพราะนี้เป็นสัจธรรมลืมได้ยังไงแต่สำคัญที่จิตดวงนี้สู้ไม่ถอย จะขนาดไหนก็ไม่มีคำว่าถอยมีแต่จะเอาให้อยู่ตายก็ตายเพียงเท่านั้น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงการปฏิบัติภาวนาของท่าน และบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของท่านเอาไว้ว่า ในการปฏิบัติธรรมะของเรา เราเดินจงกรมตั้งแต่ฉันจังหันเสร็จแล้วจนกระทั่งถึงบ่ายถึงเวลาปัดกวาด ไม่ได้รู้ว่าเหนื่อยอะไร เดินไปบางทีก็เดินจงกรมนี้โน่นเซซัดเข้าไปในป่าโน่นโครมครามในป่าโน่นเพราะจิตมันไม่ออกตาก็มืดมัวไปหมดมีแต่ขาก้าวไปก้าวไปก็เข้าไปโน่นแล้วก็ออกมาอีกเอาอีกอยู่งั้นคำว่าน้ำท่าอะไรอะไรไม่เคยสนใจทั้งนั้นเมื่อถึงขั้นมันตะลุมบอลกันนี่ละปัญญาเป็นอย่างนั้น ตกตอนกลางคืนก็เช่นเดียวกัน เราจะเดินจงกรมให้หมู่เพื่อนเห็นไม่ได้โน่นต้องเวลาดึกสงัด4 ทุ่ม 5 ทุ่มล่วงไปแล้ว หมู่เพื่อนเงียบหมดแล้วจึงจะลงเดินจงกรม ทางจงกรมจนเป็นหลุมเป็นเหวใครจะไม่รู้เดินจงกรมกี่ชั่วโมงมันถึงจะเป็นขนาดนั้นอยู่ในป่าก็ดี อยู่ในวัดก็ดีมองดูก็รู้แต่หากนิสัยเป็นอย่างนั้นทางภาษาอีสานเขาเรียกว่าคนนิสัยหลักความ ก็คือ ลักๆลอบๆทำสมาธิภาวนาอยู่คนเดียวเท่านั้น เราไม่สนิทใจที่จะทำความภาคความเพียรให้ใครต่อใครเห็นอย่างโล่งแจ้ง การนั่งสมาธิตลอดรุ่งมันของเล่นเมื่อไหร่ใครเก่งก็ลองดูสิจะได้รู้ว่านั่งตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งตลอดรุ่งเป็นเวลา 13-14 ชั่วโมงมันเป็นอย่างไรบ้าง บางวัน นั่งจนกระทั่งถึงเวลาบิณฑบาตเพราะอยู่กับหมู่กับเพื่อน ถ้าอยู่คนเดียวยังไม่ออกอีกนะจะกี่ชั่วโมงไม่รู้นะแต่นี่เกี่ยวกับครูเกี่ยวกับอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงวิธีปฏิบัติธรรมของท่าน อันเป็นอุบายธรรมเรื่องปัญญาอบรมสมาธิเอาไว้อีกว่า ตอนที่เราออกปฏิบัติทุกขเวทนาหนักหนักแสนสาหัส ค้นไปค้นมาเทียบเคียงเหตุผลข้างหน้าข้างหลังรอบพอรอบด้านแล้วมันก็ลงที่จิตนั่นแหละ มันเห็นประจักษ์เวลาจิตพิจารณาทุกขเวทนากายก็พิจารณาเห็นอย่างชัดเจนเนื้อหนังมังสังเป็นต้น เวทนาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีรูปลักษณะยังไงจิตเป็นยังไงสามอย่างนี้ชัดทุกอย่างแล้วมันก็รวมตัวสงบปล่อยไปเลยได้ความอัศจรรย์แล้วปัญญาอบรมสมาธิคือปัญญาตีตะล่อมเข้ามาทุกขเวทนากล้ากล้าจิตใจก็ฟุ้งซ่านบังคับค้นด้วยเหตุด้วยผลจนกระทั่งจิตหาทางออกไปไม่ได้ก็เกิดความสงบขึ้นมา ความสงบของจิตที่เป็นสมาธิด้วยปัญญานี้อาจหาญชาญชัยมากเลยทีเดียว บางทีจิตมันฟุ้งซ่านก็เอากันตรงนั้นขณะนั้นทั้งทั้งที่ทุกขเวทนาไม่มีเอาจนจิตนี้หมอบนี้ก็อาจหาญ ความทุกข์อันนี้ไม่ยืดยาวอะไรนี่ไม่เหมือนความทุกข์ในวัฏฏะที่หมุนเกิดหมุนตาย หมุนไปเวียนมาเกิดภพไหนชาติใดก็ต้องหาบแต่กองทุกข์ไปตามขั้นตามภูมิกำเนิดแห่งภพชาตินั้นๆเหมือนกันเพราะเป็นวัฏฏะ วัฏฏะตัวนี้ไม่ทุกข์ได้หรือ นอกจากอริยสัจเท่านั้นทุกข์จะเข้าไปแฝงไม่ได้เลยนี่เราภพใดชาติใดก็ตามต้องมีทุกข์อยู่ในภพนั้นๆแม้จะไม่มีมากก็มีความมีทุกข์อยู่นั้นก็เหมือนกินข้าวผสมกับแกลบกับรำนั่นเองจะไปเอาอร่อยอร่อยที่ไหนก็มีแต่ข้าวล้วนๆสิอย่าให้มีแกลบมีรำอยู่ในนั้นถึงจะกินอร่อยดี พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้เล่าถึงหลวงปู่มั่นที่สามารถแยกจิตของท่านสามวาระเอาไว้อย่างน่าฟังมากว่า เราออกปฏิบัติภาวนาจนกระทั่งจิตมันแน่วแน่จริงๆทีนี้ก็ค่อยเดินไปโดยสม่ำเสมอ เราไม่ทรมานมากนัก พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านเห็นว่าเราเป็นคนโลดโผนท่านจึงจะสอนธรรมดาไม่ได้สอนเพียงแยบๆไม่ให้มากเดี๋ยวจะทำให้เราคนเซ่อๆนี้อ่อนแอ วาระที่หนึ่ง เรานั่งสมาธิตลอดรุ่งติดต่อกันหลายวันจนกระทั่งก้นพุพองแตกน้ำเหลืองไหลเยิ้ม ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านได้ให้อุบายเอาไว้ว่ากิเลสมันไม่ได้อยู่ที่กายนะมันอยู่ที่ใจ เหมือนสารถีฝึกม้าถ้าม้าหายพยศการฝึกหนักก็ควรลดลง ท่านก็ยกเปรียบเทียบเหมือนกับม้า ม้าตัวมันคึกมันคะนองตัวมันผาดมันโผนโลดเต้นต้องทรมานมันอย่างหนัก นายสารถีต้องทรมานอย่างหนักไม่ควรให้กินหญ้าไม่ให้กินดัดสันดานจนกว่าว่ามันจะอ่อนกำลัง เมื่อมันอ่อนกำลังลงยอมรับการฝึกของเรา เราก็ผ่อนให้มันให้กินหญ้ากินอะไรบ้างถ้ามันเป็นการเป็นงานแล้ว เราก็ไม่ทรมานมันให้การรักษาระมัดระวังการบำรุงมันไป เวลาต้องการจะใช้ประโยชน์อะไรก็ใช้มันฉันใด จิตของเราเวลามันกำลังคึกคะนองผาดโผนโลดเต้น ก็เอามันอย่างหนักฉันนั้นเหมือนกัน ท่านพระอาจารย์มั่นท่านพูดกับเราเหมือนว่าให้เอาไม้ทั้งท่อนโยนให้ตูมตูมไปเรื่อยเองท่านจะไม่แจกแจงอธิบายให้ไปใส่กบลบเหลี่ยมเจียระไนกันเอาเองท่านคิดอย่างนั้นกับเรา ในวาระที่สอง เราติดสมาธิอยู่นานถึง5 ปี จิตสงบแน่วแน่ไม่หวั่นไหวดังภูผาหินอยู่ที่ไหนไปที่ใดสงบสบายหมดทุกแห่งทุกหน เข้าไปกราบหาท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างท่านมหาจิตสงบดีอยู่เหรอ เราก็กราบเรียนท่านว่า สงบสบายดีอยู่ขอรับ ท่านก็นิ่งไปสักเดี๋ยวท่านก็ถามขึ้นมาอีกว่าเป็นยังไงจิตสงบดีอยู่เหรอเราก็กราบเรียนท่านว่า สงบดีอยู่ก็คือไม่ทราบว่าท่านจะเอาแง่ไหนพอถึงขั้นที่ท่านจะเด็ดท่านจะเอาท่านก็ว่า ท่านจะมานอนตายอยู่นั้นเหรอสมาธิ มันเหมือนหมูขึ้นเขียงมันถอดถอนกิเลสตัณหาที่ตรงไหนสมาธิทั้งแท่งเป็นสมุทัยทั้งแท่งท่านรู้ไหม สุขในสมาธิเท่ากับเนื้อติดฟันเนื้อติดฟันของเรามันเป็นสุขที่ตรงไหนท่านรู้ไหมท่านรู้ไหม ท่านย้ำอยู่อย่างนั้นท่านซัดเข้าไปอย่างหนักไล่เราออกจากการติดสมาธิ ทางเราก็งัดวิชาออกมาสู้กับท่านว่า ถ้าว่าสมาธิเป็นสมุทัยทั้งแท่ง แล้วสัมมาสมาธิจะให้เดินที่ไหนในมรรคแปด สมาธิของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนสมาธิแบบหมูขึ้นเขียงอย่างท่านนี่นา ท่านกล่าวอย่างนั้นท่านสอนอย่างนั้นอย่างเด็ดขาดทีเดียว พอท่านซัดเอาซัดเอาทางเราก็หมอบลงหมอบลงยอมรับคำสอนของท่าน พอลงมาจากท่านแล้วก็มาตำหนิตัวเอง เราทำไมจึงไปซัดกับท่านอย่างนี้เรามาหาท่านเพื่อหวังเป็นครูเป็นอาจารย์มอบกายถวายตัวกับท่านแล้วแล้วทำไมจึงต่อสู้กับท่านแบบนี้ล่ะถ้าเราเก่งมาหาท่านทำไมถ้าไม่เก่งไปเถียงท่านทำไม เรื่องทิฏฐิมานะมันไม่มี มีแต่สอดแทรกหาเหตุหาผล หลังจากนั่งสมาธิภาวนามาตลอดรุ่งพอรุ่งเช้าวันหนึ่งได้โอกาสก็ขึ้นไปกราบเรียนท่านซึ่งตามปกติมีความกลัวท่านมากแต่วันนั้นไม่ได้กลัวเลยอยากจะกราบเรียนเรื่องความจริงให้ท่านทราบ ให้ท่านเห็นผลแห่งความจริงของเราว่าปฏิบัติมาอย่างไรจึงได้ปรากฏผลเช่นนี้ พูดขึ้นอย่างอาถรรพ์เลยทั้งที่เราไม่เคยพูดกับท่านอย่างนั้นพูดขึงขังตึงตังใส่เปรี้ยงเปรี้ยง เวลาเราพูดกับท่านท่านก็นั่งฟังนิ่งพอเราพูดจบท่านก็พูดผางออกมาเลยเราก็หมอบฟังท่านอบรมสั่งสอนว่ามันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนั้นสิเอ้าเกิดชาติหนึ่งมันไม่ตายถึงห้าหน ฟาดกันลงไปเลยเอ้าได้หลักใจแล้วที่นี่ได้การแล้วได้การแล้ว ไอ้เรามันโง่เหมือนหมาตัวโง่ทั้งจะกัดจะเห่าพอเว้นคืนหนึ่งสองคืนก็นั่งสมาธิตลอดรุ่งอีกเว้นสองสามคืนก็เอาอีกจนกระทั่งจิตเกิดความมหัศจรรย์ เรื่องความตายนี้หายหมดเวลามันรู้รู้จริงๆแล้วแยกธาตุแยกขันธ์ดูความเป็นความตายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสลายตัวลงไปแล้วก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟตามเดิมอากาศธาตุก็เป็นอากาศธาตุตามเดิม ในวาระที่3เราเพลิดเพลินในการพินิจพิจารณาทางด้านปัญญาทั้งวันทั้งคืนจนเกินตัวไม่หลับไม่นอนไม่พักไม่ผ่อน คิดตำหนิสมาธิว่านอนตายอยู่เฉยๆปัญญาต่างหากสามารถแก้กิเลสได้ท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็ให้อุบายเอาไว้ว่าแบบนี้สมาธิแบบนี้ภาวนาแบบนี้บ้าหลงสังขาร การบ้าหลงสังขารนั้นก็คือการพิจารณาธรรมะจนเพลินเกินตัวไม่รู้จักประมาณสมุทัยแทรกเข้ามาในจุดนี้ให้พักจิตเข้าสมาธิเหมือนถอดเสี้ยนหนามออกจากหัวอกหัวใจ พอเวลามันออกทางด้านปัญญากลางคืนไม่ได้นอนบางที2 คืน3 คืนมันก็ไม่ยอมนอนกลางวันก็ยังไม่ยอมนอนอีกคิดว่าเอ้ากูนี่จะตายแล้วนะมันยังไงนี่บทเวลาอยู่ในสมาธิมันก็อยู่อย่างนั้นเวลาออกทางด้านปัญญาก็ออกอย่างนี้ทำยังไงล่ะทีนี้ แล้วก็ขึ้นไปกราบท่านอีกกราบเรียนท่านว่าที่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนให้ออกทางด้านปัญญาเวลานี้มันออกแล้วนะถึงขนาดที่ว่าไม่ได้นอน 2-3 คืนแล้วกลางวันมันก็ยังไม่ยอมนอนอีกนั่นละมันบ้าหลงสังขารตัวบ้าหลงสังขารท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็ว่าเอาใหญ่เลยคราวนี้เราก็หมอบเลยนะงูเห่าค่อยหมอบลง แม้ระลึกถึงคำของท่านพูดมันหลงสังขารนั้นอยู่เสมอแต่อำนาจแห่งการเพลินในการพิจารณานี้มีกำลังมากกว่ามันถึงไม่ยอมพักเอาง่ายๆ จิตขั้นนั้นต้องบังคับเรื่องหลับเรื่องนอนไม่บังคับไม่ได้ที่จะให้มันง่วงเหงาหาวนอนนี้ ผมยังระลึกไม่ได้เลยว่าได้ง่วงเหงาหาวนอนในเวลาสติปัญญาขั้นนี้ออกทำงาน ต้องได้บังคับให้มันหลับมันนอน เดินจงกรมจนกระทั่งฝ่าเท้านี้ออกร้อน มันเหมือนไฟเผาหล่น เดินอยู่อย่างนั้นทั้งวันตั้งแต่ฉันเสร็จแล้วจนกระทั่งถึงเวลาปัดกวาดมันลืมไปหมดเวลาความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหมุนอยู่บนเวทีหัวใจนั่นเองคือเวที เวลามันเต็มที่เต็มฐานแล้วจะไปไม่รอดเพราะมันอ่อนไปหมดสกลกาย การทำงานด้วยปัญญาการคิดด้วยปัญญาเป็นอัตโนมัติก็ตามแต่ก็เป็นงานของจิตควรที่จะได้พักเห็นว่ามันหนักเกินไปแล้วก็บังคับให้บริกรรมพุทโธถี่ยิบไม่ยอมให้ออกคือออกจะทำงานไม่ใช่ออกฟุ้งซ่านรำคาญไปที่ไหนที่ไหนจนกระทั่งถึงสุดท้ายจิตก็ลงแน่วเงียบเลย และปรากฏว่ากำลังวังชานี้โอ้โหเพิ่มขึ้นมาทีนี้พูดไม่ถูกเลยนะเมื่อใจมีกำลังในการพักสมาธิแล้วพอถอนจิตออกมาเท่านั้นละโดดผึ่งใส่งานเลยทีนี้เหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนนอนหลับแล้ว พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวยานสัมปันโน ได้เล่าประวัติของท่านต่อไปอีกว่า พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านเทศออกมาถอดออกมาจากหัวใจ มันจึงไม่ลอยๆเหมือนเราจำมานะ ความจำออกมามันก็ลอยๆที่ท่านเทศสอนพระมันขบมันขันไอเรามันต้องอดหัวเราะไม่ได้ถึง3 วันนะไปที่ไหนไปภาวนาที่ไหนถ้าพวกญาติโยมเขามาถวายปิ่นโตเป็นพวงๆถือกันเป็นแถวมาโอ้ยโยมที่นี่อากาศดีนะปลอดโปร่งสบายท่านพระอาจารย์มั่นท่านพูดอย่างนั้นว่าโอ้ยอากาศดีนะปลอดโปร่งเมื่อท่านมองเห็นปิ่นโตเป็นพวงๆอุ้ยคำพูดของท่านมันช่างน่าฟังจริงๆนะท่านพูดเฉยนะเพราะท่านพูดสอนพระนี่ ไอเรามันจะตายละสิมันเฉยไม่ได้มันอยู่ภายในมันทั้งขบทั้งขันมันซึ้งถึงใจนะ ถ้าที่ไหนไม่มีใครถวายอาหารอาหารบกพร่องแล้วท่านก็ว่าที่นี่อากาศทึบนะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะโยมท่านพูดแล้วก็แสดงกิริยาเฉยด้วยนะ มันฟังแล้วลึกนะลึกถึงใจทีเดียวอันนี้เราย่อๆมาพูดเฉยๆเวลาท่านพูดท่านบรรยายไปเรื่อยๆถ้าที่ไหนอากาศดีอย่างนั้นอะไรอะไรปลอดโปร่งไปหมดส่วนนอนไม่รู้จักตื่นไม่พูดนะอย่างนั้นแหละพระกรรมฐานท่านสอนกัน ท่านสอนอย่างถึงใจผู้ต้องการความจริงแล้วจะไม่มีใครสนใจเลยนะเรื่องความเกรงอกเกรงใจว่าหยาบไปหรือดุไปอย่างนี้ ผู้ต้องการความจริงแล้วท่านไม่สนใจ ท่านจะจ่ออยู่กับความจริงมันน่าฟังนะเวลาท่านพูดโอ้อยากให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟังเทศของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเทศออกมาบทไหนบทไหนนี้หนักหนักหนักทั้งหนักทั้งแน่นทั้งรสทั้งชาติเพราะออกมาจากความบริสุทธิ์ของใจ ในเวลาลงอุโบสถสังฆกรรมตอนบ่ายโมงในขณะจำพรรษาอยู่กับองค์ท่าน เพราะมีพระเณรเป็นจำนวนมากมาจากที่ต่างๆฉันจังหันแล้วต่างองค์ต่างมาพระจำนวน 50-60 รูปส่วนสามเณรที่ติดตามพระมาไม่นับ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านพูดเสมอเรื่องความตั้งอกตั้งใจว่าการอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เป็นของจีรังถาวร ธรรมะเท่านั้นเป็นสิ่งที่ควรยึดอย่างมั่นใจอย่างตายใจ ครูอาจารย์เป็นของไม่แน่นอนอย่านอนใจว่าได้มาอยู่กับครูกับอาจารย์แล้วท่านจะอยู่กับเราตลอดไป ใครจะเข้มแข็งความภาคความเพียรอะไรก็ให้เข้มแข็ง มีความรู้ความเป็นอะไรภายในจิตในใจให้มาถาม มาเล่าให้ฟังภิกษุเฒ่าจะแจ้ให้ เวลาภิกษุเฒ่าตายแล้วยากนะใครจะแจ้เรื่องจิตใจทางด้านจิตภาวนา นี่ก็อีกไม่นานนะไม่เลย80นะพากันนอนใจอยู่ได้เหรอพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านสามารถรู้ล่วงหน้าไว้หมดแล้วท่านนับข้อมือให้ดูนี่เวลานี้อายุก็เท่านั้นแล้วและนับไปเท่านั้นเท่านั้น พอถึงจุด80ปีนี่มันไม่นานอะไรท่านพูดเปิดใจ ลูกศิษย์ลูกหาใครจะไปว่าท่านโอ้อวดพระเณรก็ไม่มีกิเลสเครื่องโอ้อวดภายในใจก็มีแต่สลดสังเวชสิ่งที่ท่านแสดงออกมาเท่านั้นว่าจะต้องเป็นจริงสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน